ปั่นใบเตยนะคะ แล้วก็กรองใบเตยค่ะ แล้วก็คั่วงาค่ะ น้ำใบเตย น้ำกะทิค่ะ น้ำมะพร้าว งาคั่ว แป้งเท้า น้ำตาลทรายขาว แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน น้ำปูนใส น้ำตาลมะพร้าว วิธีการทำเราก็ใส่แป้งทั้ง 3 ตัวลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็ใส่หัวกะทินะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปูนใสลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมะพร้าวอ่อนลงไปนะ แล้วก็ใส่น้ำใบเตยลงไปนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ไปกรองแล้วก็คนกวนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็มาบีบใส่ภาชนะที่เราจะใส่นะคะ ใส่กะทินะคะ แล้วก็ใส่งาที่คั่วไว้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ